สวัสดีครับ หมูหันวรรณิภา จังหวัดอุดรนะครับ หมูหันหนังกรอบเพราะร้านเราใช้แต่หมูคัดเกรดคุณภาพย่างขาย กรอบทุกตัวครับ ย่างสุกกินได้ทั้งตัว พร้อมน้ำจิ้มนะครับ หน้าร้านเราแบ่งขายครึ่งตัวนะครับผม มีราคาเริ่มต้นพันห้าถึงสามพันบาทครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง นะครับ ร้านตั้งอยู่ทางออกอุดรหนองคายก่อนถึงแยกไฟแดงเข้าบ้านผือ ช่วงนี้หน้าร้านเปิดทุกวันนะครับ ซื้อไปไหว้ ซื้อไปฝาก ซื้อไปสังสรรค์ รับรองไม่ผิดหวังครับ หมักเครื่องเทศน้ำหอมฉ่ำๆนะครับ รับรองไม่มีกลิ่นคาว ร้านเราขายมายาวนานนะ ยี่สิบ ปี การันตีความอร่อยครับ